ในฐานะที่เป็นไทบ้านเคยมีความผูกพันกับการเฮ็ดเหล้ามาตั้งแต่น้อยเฮาเห็นวิถีชีวิตเห็นการใส่ความรู้ภูมิปัญญาเนี่ยมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่แล้วเป้าหมายใหญ่เฮาบ่ได้อยู่ที่เรื่องของการเฮ็ดการธุรกิจการค้าเฮาเฮ็ดเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องที่เป็นฐานการผลิตในชุมชนอันนี้เป็นหลักแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเผยแพร่เรื่องของภูมิปัญญาที่มันมีในชุมชนมันน่าจะเป็นองค์ความรู้ที่น่าศึกษาและองค์ความรู้ที่มันมีประโยชน์ควรที่จะมีการพัฒนาเฮาเชื่อว่าเราในบ้านเฮาเนี่ยถ้ามีฐานวัตถุดิบที่ชัดเจนแล้วมีความปลอดภัยเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะดีเชื่อว่าเราไทยเนี่ยต้นทุนเฮาเนี่ยเฮ็ดจากวัตถุดิบที่ดีก็คือข้าวหลายประเทศยังนำข้าวไทยไปเฮ็ดเหล้าเลยซึ่งเฮาน่าเสียดายว่าเป็นหยังของเฮามีวัตถุดิบแล้วเนี่ยมันบ่ถูกส่งเสริมบ่ถูกพัฒนาผมว่านี่เป็นการเสียโอกาสในทางการค้ายอดจองเนี่ยเกิน